ตำรวจภูธรภาค 5 และสถานีตำรวจภูธรฮอดได้สืบสวนหาข่าวและหาข้อเท็จจริงผู้ที่เคยก่อเหตุกรรโชกทรัพย์บนถนนสายฮอดแม่เสรียงได้ผู้ต้องหาจำนวน 3 ราย พลตำรวจตรีชำนาญรวดเร็วรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้นำทีมสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เพื่อทำแผนประทุษกรรมที่ผู้กระทำผิดเคยก่อเหตุมาประกอบคดีโดยคดีนี้สืบเนื่องมาจากมีประชาชนจำนวนมากได้ร้องเรียนว่ามีกลุ่มบุคคลได้ดำเนินการปล้นทรัพย์บริเวณถนนสายฮอดแม่เสรียงซึ่งทางตำรวจภูธรภาค 5 และสถานีตำรวจภูธรฮอดพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมือกันสืบหาข้อเท็จจริงผลปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจึงได้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด 3 รายคือนายสุริยาแน่นอุดรอายุ 33 ปี นายปิยพงษ์ยอดเรือนอายุ 29 ปีและกำลังติดตามตัวจับกุมนายปิยะมินเทนอายุ 27 ปีทั้งนี้ผู้ต้องหา 2 รายแรกจับกุมตัวได้ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมมือกับพวกอีกหลายรายกระทำความผิดในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรฮอดและพื้นที่อื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนการกรรโชกทรัพย์ของแก๊งนี้จะทำการซุ่มอยู่บริเวณที่เป็นย่านชุมชนเช่นที่ปั๊มน้ำมันเพื่อสังเกตการรถที่มาจอดเติมน้ำมันหรือมาจับจ่ายซื้อสินค้าในปั๊มน้ำมันว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีฐานะหรือไม่หลังจากนั้นจะขับรถติดตามไปแล้วจะประกบเพื่อทำการกรรโชกทรัพย์ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดกำลังสายตรวจและด่านตรวจให้มีประจำเส้นทาง